ผมซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าเรื่องของงานออกแบบ สร้างบ้านเนาะจะทำยังไงให้สามารถที่กลุ่มคนที่มีความแตกต่างกันที่อาศัยอยู่ในบ้านให้บ้านมันน่าอยู่สำหรับทุกคนนะฮะเรื่องบนท้องถนนก็เช่นเดียว การทำให้น้องนะครับไป
กับวิทยากรก็คือคุณภาคภูมิ หะอี
ผม Managing Director นะฮะของบริษัท Supper Graphic จำกัดนะครับในหัว ฟังแนวคิดดีๆจากวิทยากรถึง2ท่านด้วยกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนักศึกษาจนมาสู่งานในวันนี้คิดว่าไม่ใช่
ขอขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นะคะ
ได้เลยนะครับบูธต่อไป
รวมถึงผู้ประกอบการที่อยู่เส้นถนนนี้ที่จะได้ในมอเนี่ยก็คิดว่าพอสัญจรทั่วไปเพราะว่าทำไม ไปหลายรอบแล้วทำไมต้องทำลูกระนาดสูงๆ คุยทั้งสองฝ่ายถึงจะได้ตกใจเข้าไปใหญ่ใช่ไหมฮะเขายิ่งตกใจจอดผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่เห็นว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องของคนอื่นคำว่า ไปเถอะนะ ขวาเข้ามอไปหลังมอคือทุกคันผ่านเส้นนั้นหมด ไม่ว่า เคยไปกระแทกรถใครด้านหน้าที่ซีไปก็อาจจะต้องไปชิดซ้ายไปก่อนเลยและตั้งสติก่อน ขับตามหลังแล้วเขา
อยู่แล้วขับช้าๆไม่ได้ไปไม่ได้อะไรก็เลยแบบพี่ไฟเลี้ยวครับ
อ๋อ แซวเลยก็บิดหนีไปเลยอันนี้คือตัวอย่าง
ได้แอบ มาดูและก็ชื่นชมเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยเพราะยิ่งน้องๆในสายที่น้องๆนำเสนอมาในทุกอันเลยเนาะ